ทีนี้มาดูเรื่องของรัฐบาลที่จะมีการส่งสัญญาณในการเพิ่มภาษีป้ายทะเบียนรถยนต์ที่ใช้ LPG เพื่อที่จะหวังในการที่จะลดการนำเข้า แล้วก็มีการแก้ปัญหาในการลักลอบนำเอา LPG มาใช้ข้ามประเภทนั่นเองครับ โดยภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผู้บริหารกรมธุรกิจพลังงานจะมีการหารือกับกรมการขนส่งทางบก เพื่อเก็บภาษีป้ายทะเบียนรถยนต์ที่ใช้ก๊าซหุงต้มหรือว่าก๊าซ LPG เพิ่มขึ้น และก็จะมีการพิจารณาจัดเก็บภาษีนำเข้าอุปกรณ์ตัวถัง LPG ที่จะดัดแปลงมาติดตั้งใช้ในรถยนต์เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันด้วยโดยทางด้านอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานนายวิทูลกุลเจริญวิรัตน์ก็บอกเหตุผลว่าต้องการจะทำให้ปริมาณรถยนต์ที่หันมาติดตั้ง LPG นั้นมีจำนวนลดลง เพราะว่าที่ผ่านมาการใช้ LPG ในภาคขนส่งขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ทั้งปริมาณการใช้จำนวนปั๊มซึ่งขยายตัวอย่างรวดเร็ว ทำให้ต้องนำเข้า LPG เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับขณะเดียวกันราคา LPG ที่ผ่านมาก็มีมาตรการอุดหนุนในราคาต่ำแล้วก็ต้องตรวจสอบมากกว่ารถยนต์ทั่วไปที่สำคัญก็ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเพราะว่ารถยนต์ที่ติดตั้งก๊าซ LPG ส่วนใหญ่เป็นรถเก่า และเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้บ่อยครั้ง นอกจากนี้กระทรวงพลังงานก็ยังมีแนวคิดที่จะมีการปรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตของ LPG ภาคขนส่งให้เท่ากับน้ำมัน เพื่อจะได้มีความเท่าเทียมกันนะครับตามค่าความร้อนซึ่งปัจจุบันเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันเฉลี่ย 4-5 บาทต่อลิตรโดยแนวทางพิจารณาสรรพสามิต LPG ภาคขนส่งจะจัดเก็บภาษีที่หัวจ่ายเพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติและก็ป้องกันไม่ให้มีการลักลอบใช้ LPG ข้ามประเภทด้วยกันนั่นเองครับ